สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องเซลแมนพูดจาภาษาเซลครับที่ปรึกษาการขายประจำโชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศครับสำหรับคลิปนี้ครับคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ภูมิใจจะนำเสนอมากๆนะครับเนื่องจากว่าการแต่งรถในลักษณะนี้นะครับเชื่อว่าคันนี้น่าจะเป็นคันแรกในบ้านเรานะครับที่ตกแต่งออกมาในลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวแมนพาคุณผู้ชมไปดูเลยครับเจ้าผลงานที่ว่าก็คืออยู่ด้านหลังแมนแล้วครับตอนนี้นะฮะ คันนี้คุณผู้ชมในแบบของเราเนี่ยเป็น Wildtrak ตัว Next Gen นะครับขับเคลื่อน 4 ล้อหรือ Wildtrak ขับ 4 ที่เราเรียกกันเนี่ยแหละครับราคาขายเฉพาะราคาตัวรถนะครับ 1,314,000 บาทเป็นราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นใหม่แล้วเนาะของปี 2566 นะครับคันนี้ Wildtrak ขับ 4 เราเอามาแปลงเป็นอะไรคุณผู้ชมนี่หน้าตาแบบนี้ครับ มันคือ F150 Raptor R ครับคุณผู้ชมเครื่องยนต์ V8 5,200 cc 700 แรงม้าครับแต่ว่าตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เดิมนะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร bi-turbo คุณผู้ชมเกียร์ออโต้ 10 สปีดนะครับ210 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตรนะครับอันนั้นคือเครื่องยนต์จริงของคันนี้นะแต่ว่าที่เราแปลงเนี่ยเราไปแปลงให้มันเหมือน Raptor R ตัวเครื่องยนต์ 5,200 cc นะครับ คันนี้คุณผู้ชมทำใหม่หมดทั้งคันเลยครับด้วยความที่ว่าเราหล่อ part ขึ้นมาใหม่นะครับเป็น F150 Body Kit นะแล้วก็ทำการแปลงหน้าใหม่หมดเลยครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดทีละจุดเลยครับว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับคุณผู้ชมอ่ะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าคันนี้ครับอันดับแรกเลยฝากระโปรงคุณผู้ชม ฝากระโปรงเปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนใหม่ทั้งอันเลยนะครับไม่ได้เอาฝากระโปรงเดิมไปแปลงนะชิ้นนี้ก็คือนำเข้ามานะครับตัวนี้เป็นฝากระโปรงทรงเชลบี้นะครับก็ทำให้มันหน้าตาเหมือนกับเจ้าตัว Raptor R เลยนะครับถัดลงมาครับคุณผู้ชมเป็นกระจังหน้า FORD ซึ่งตัวนี้ครับเป็นกระจังหน้าที่นำเข้ามาจากเมืองนอกเลยนะรวมไปถึงไฟหน้าครับนี่หน้าตาของไฟหน้าเขาเป็นแบบนี้ตัวนี้ก็นำเข้ามาเช่นเดียวกัน ชุด part ด้านล่างก็นำเข้ามาครับคุณผู้ชมนำเข้าทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ part ของด้านหน้านะเดี๋ยวผมให้ดูระบบไฟกันสักนิดหนึ่งนะครับระบบไฟของคันนี้มันเจ๋งมากๆคุณผู้ชมนี่ฮะ พอเราสตาร์ทไฟก็จะทำการเซตตัวของเขานะครับระบบไฟของเขานี่คุณผู้ชมดู ตัวไฟหน้านะครับไฟวิ่งกลางวันเนี่ยก็เป็นหลอด LED นะฮะเป็นหลอด LED ไฟตัวไฟส่องสว่างนะครับไฟปกติเนี่ยก็จะเป็นลูกแก้ว LED แบบนี้เลยนะครับส่วนไฟฉุกเฉินก็จะเป็นไฟเส้น LED แบบนี้นะฮะ นี่สวยงามมากๆคุณผู้ชมเท่มากๆเลยนะครับคันแรกในไทย ทีนี้ครับ ตัวไฟหน้านำเข้ามานะครับไฟส่องกระจังคุณผู้ชมดูนี่ ไฟส่องกระจังปกติที่เราเคยเห็นกันนะครับมันก็จะเป็นไฟจุดเล็กๆ3จุดนะครับแต่อันนี้มันก็จะเป็นไฟลักษณะ ที่ยาวขึ้นกว่าเดิมนะครับอันนี้ยาวประมาณ 10 เซนได้นะครับตัวกระจังหน้ารังผึ้งก็ใหญ่มากๆนะครับในทุกครั้งนะครับที่แมนรีวิวรถแต่งนะทุกคันที่ทำไปจากแมนเนี่ยอุปกรณ์เดิมที่มาจากโรงงานมันต้องใช้งานได้นะครับคันนี้เป็น Wildtrak 4x4 กล้องหน้ารถก็สามารถใช้งานได้เช่นเดิมนะครับตัวกล่องเรดาร์นะครับ กล่องเรดาร์ที่เราใช้จับสิ่งมีชีวิตหรือจับสิ่งกีดขวางที่อยู่ด้านหน้าอันนี้ก็ใช้งานได้นะครับมันก็จะไปทำงานร่วมกับระบบ Adaptive Cruise Control นะแล้วก็ระบบเบรกอัจฉริยะนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไฟหน้าสักนิดหนึ่งโอเค ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำการติดตั้งหรือดัดแปลงไปเนี่ย ไม่ส่งผลกระทบต่ออุปกรณ์เดิมที่มาจากโรงงานนะครับนอกเหนือจากนั้นครับการแปลงหน้าอย่างเงี้ยคุณผู้ชมอาจจะมีความกังวลว่าเอ้ยเราไปแปลงอย่างนี้ขนส่งจะมีปัญหาอะไรไหมไม่มีนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยการที่เราเอาไปทำแบบนี้นะครับเรามีวิศวกรรับรองนะครับเวลาเราเอาไปตรวจสภาพรถหลังจากรถผ่านไป7ปีแล้วเนี่ยก็ไม่มีปัญหาใดๆนะครับถัดไปดูด้านข้างครับคุณผู้ชมสำหรับด้านข้างคันนี้ครับแน่นอนครับตัว F150 ด้านข้างของเขาจะโป่งออกมามากกว่าตัวรถที่ขายในบ้านเรานะครับคันนี้เราก็ทำการหล่อ part ชิ้นนี้ขึ้นมาครับนี่ส่วนตัวนี้เป็นงานหล่อแล้วนะไม่ได้เป็นงานนำเข้านะครับหล่อโป่งข้างออกมาแบบนี้ครับคุณผู้ชมพร้อมกับแก้มข้างทรง Raptor F150 แบบนี้เลยนะครับนี่ซุ้มล้อครับคุณผู้ชมซุ้มล้อก็เป็นซุ้มล้อแบบเรียบนะขนาดเนี่ยประมาณ5นิ้วโดยประมาณนะครับที่ซุ้มล้อก็จะมีตัวไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะที่เมื่อกี้มันติดกระพริบแวบๆที่เราเห็นนะครับเท่มากๆคุณผู้ชมเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูชุดช่วงล่างล้อยางกันครับสำหรับคันนี้จัดทรงโดยการยกหน้า7นิ้วครึ่งด้านหลัง6นิ้วนะครับทำอะไรไปบ้างกับช่วงล่างทีนี้คุณผู้ชมเรามาดูอันดับแรกตรงนี้ครับตัวปีกนกทำการเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นปีกนกของ Profender เป็นปีกนกแบบกล่องนะคุณผู้ชม ซึ่งรุ่นนี้ก็ได้รับความนิยมมากๆนะครับอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่แมนจะอธิบายตลอดนะครับตัวนี้นี่คุณผู้ชมนี่ ไอ้แท่งๆเหล็กๆตรงนี้นี่ เขาเรียกว่าลูกหมากกันโคลงนะครับ ลูกหมากกันโคลงตัวนี้ก็ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นของ Profender เช่นเดียวกันนะ แล้วก็ตัวนี้ครับ ด้วยความที่ว่าเรายก 7 นิ้ว เราต้องต่อหัวโช้คเพิ่มขึ้นไปนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนคอม้าเพื่อยึดต่อกับปีกนกปรับองศานะครับ แบบนี้นะนี่ตัวคอม้านะครับ อันนี้ก็ต้องทำการเปลี่ยนใหม่เนาะ โช้คอัพนะครับ ไม่ได้ใช้โช้คอัพเดิมนะคุณผู้ชม โช้คอัพตัวนี้ทำการเปลี่ยนเป็นโช้คอัพของ Profender นะครับ รุ่น OEM ปรับ 8 ระดับ พูดง่ายๆก็คือเป็นโช้คอัพตัวแพงของ Profender นะครับ ปรับความนุ่มแข็งได้ 8 ระดับ เป็นโช้คอัพกึ่งแก๊สกึ่งน้ำมันนะ มี sub tank แยกนะครับสำหรับโช้คอัพตัวนี้นี่เขาก็จะปรับความนุ่มแข็งตรงนี้นะครับ sub tank ของเขาก็จะอยู่ตรงนี้ ข้อดีของการเปลี่ยนโช้คอัพเป็นโช้คอัพลักษณะนี้ก็พอมันเป็นกึ่งแก๊สกึ่งน้ำมันคุณผู้ชมการทำงานของมันเวลาที่รถใช้งานไปนานๆเนี่ยเวลาแก๊สมา support เนี่ยตัวน้ำมันมันจะไม่ร้อนจนเกินไปนะครับอาการของโช้คมันก็จะไม่วืดง่ายๆนะครับเวลาตกหลุมหรือเจออุปสรรคบนท้องถนนนะครับการขับขี่ก็จะดีกว่าเดิม แล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้ครับการยก 7 นิ้วคุณผู้ชมดูตรงนี้นะครับเราได้ทำการวางคานยกนะครับคานยกเนี่ยสำคัญนะคุณผู้ชมสำหรับรถที่ยกเกิน 4 นิ้วขึ้นไปนะครับเพราะว่าองศาของล้อหน้าล้อที่สัมผัสถนนเนี่ยครับมันทำการเปลี่ยนไปเนาะเราจำเป็นจะต้องวางคานเพื่อให้องศาของล้อเนี่ยมันกลับมาอยู่เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมเรามาดูในส่วนของล้อยางกันสักนิดหนึ่งครับล้อยางนะครับคันนี้ก็เปลี่ยนล้อเป็นล้อขอบ 20 offset -44 กว้าง 10 นะตัวงานล้อนะเป็นล้อจาก Exotic Wheel นะครับก็เป็นล้อ off road นะครับลายก็สวยงามทีเดียวคุณผู้ชมค่อนข้างที่จะมีมิติเลยนะครับผมชอบมากเลยล้อลายนี้นะครับคุณผู้ชมดูแล้วก็จินตนาการเอานะครับว่ามันเป็นลายลักษณะของอะไรนะครับตัวงานเป็นสีดำนะครับตัดกับ milling สีโครเมียมแบบนี้แล้วก็มีหมุดหลอกนะครับเป็นสีเงินสวยงามมากๆยางครับทีนี้คุณผู้ชมครับยางเนี่ยเป็นยางจากค่ายแอมนะครับเป็นยาง MT เนาะซีรีส์ยางก็ 37 เลยคุณผู้ชม 37 ก็คือจาก ส่วนบนสุดตรงนี้นะครับมาถึงพื้น 37 คูณ 13.5 หน้ากว้างของยางนะครับที่สัมผัสพื้นก็ 13.5 แล้วก็เป็น R20 นะครับล้อขอบ 20 เนาะตัวนี้ยางก็ต้องเรียนคุณผู้ชมตามตรงนะครับถ้าเราเลือกจะใส่ยางแบบนี้หนึ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอนก็คือเสียงดังนะครับแล้วก็การใช้งานบนถนนปกติเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะต้องเผื่อระยะเบรกสักนิดนึงนะครับในเรื่องของการทำความเร็วมันอาจจะทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ก็เรียนว่าถ้าจะเปลี่ยนยางเป็นแนวนี้นะครับคือขี่เท่ๆหล่อๆนะครับอย่าไปใช้ความเร็วมากเนาะแล้วก็ตรงนี้ติดตัวบังโคลนครับติดเพิ่มนะคุณผู้ชมเพื่อให้มัน cover กับล้อที่มันล้นออกมานะครับตัวนี้ก็เป็นงานของ ARB Accessory ก็เป็นแบรนด์ดังจากออสเตรเลียเนาะสำหรับช่วงล่างล้อยางนะครับ Wildtrak ขับ 4 นะครับมีกล้องมองรอบคันอันนี้ก็ยังทำงานได้เช่นเดียวกันสำหรับตัวกล้องมองด้านข้าง Blind Spot ทำงานได้เหมือนเดิมนะครับเวลาที่มีรถไม้ใกล้เราด้านข้างจุดอับของกระจกมองหลังเนี่ยเขาก็จะทำการเตือนติ๊ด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 ให้เรานะครับยังคงใช้งานได้นะ Wildtrak นะครับเวลาเปิดประตูเขาจะมีไฟส่องพื้นมาให้ด้วยที่กระจกแบบนี้นี่ ส่วนตัวนี้บันไดข้างนะครับที่ทำการติดตั้งมันก็มีไฟส่องมาเพิ่มให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบันไดข้างเหล็กของ Hamer รุ่นยอดนิยมเลยรุ่น Shadow นะคุณผู้ชมนี่ ตัวงานก็สวยงามดุดันนะครับ ขออนุญาตขึ้นไปด้านบนสักนิดนึงครับ ตัวคิ้วกันสาดนะครับติดเพิ่มให้ลูกค้านะราวหลังคาติดตั้งจากโรงงานแต่ว่าคันนี้ทำสีเพิ่มเป็นสีดำให้มันกลมกลืนแล้วก็ดูดุดันเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะครับสำหรับช่วงล่างล้อยางทางด้านหลังครับตัวล้อกับยางก็เป็นแบบเดียวกันกับด้านหน้านะครับแต่ว่าเรียนแจ้งคุณผู้ชมสักนิดนึง Wildtrak เนี่ยเขาจะได้เป็นดิสเบรกทั้งหมดทั้ง 4 ล้อแล้วนะครับ แล้วก็พิเศษสำหรับ Wildtrak ขับ 4 เนี่ยตัวปั๊มเบรกของเขาจะเป็นปั๊มเบรกไฟฟ้าแล้วนะครับ ไม่มีไฮดรอลิกแล้วเนาะช่วงล่างก็เปลี่ยนโช้คอัพเป็นโช้คอัพของ Profender คุณผู้ชมสำหรับไอ้โช้คอัพ Profender รุ่นนี้ OEM ปรับ8ระดับเนี่ยครับมันก็เป็นโช้คอัพ mono เนาะข้อดีของโช้คอัพ mono ก็คือกระบอกชั้นเดียวกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่จุน้ำมันได้เยอะนะครับเวลาขับขี่มันก็ส่งผลให้ feeling มันทำได้ดีกว่าเดิมละครับตัวนี้ก็จะเป็น sub tank แยกของตัวโช้คอัพนะครับในห้องนี้ก็จะเป็นแก๊สไนโตรเจนนะครับทำงานร่วมกับตัวน้ำมันไฮดรอลิกที่อยู่ในกระบอกนะครับเดี๋ยวเรามาดู step การยกด้านหลังสักนิดหนึ่งคงต้องมาตรงนี้น่าจะมองเห็นนี่ครับ เราทำการวางก้อนรองอยู่ใต้แหนบคุณผู้ชมเห็นเนาะก้อนดำๆตรงนั้นนะครับวางสูงขึ้น 6 นิ้วนะฮะส่วนตัวโช้คอัพถึงเราจะเปลี่ยนเป็นโช้คอัพ Profender นะครับโช้คอัพก็ยังอยู่นอกแชสซีนะคุณผู้ชมอันเนี้ยรุ่นเนี้ยตัวโช้คอัพหลังเขาก็ติดตั้งในลักษณะที่เป็น upside down นะครับกลับหัวเนาะนี่ฮะตามที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเลย Wildtrak รุ่นใหม่ตัว Next Gen แหนบด้านหลังนะครับปรับเหลือ 4 แผ่นนะฮะเพื่อให้ feeling ในการโดยสารมันนุ่มนวลแล้วก็ smooth กว่าเดิมนะคุณผู้ชมนี่เลยนะครับสำหรับช่วงล่างล้อยางด้านหลังก็จะเป็นตามที่เรียนนะครับทีนี้เรามาดูชุดด้านหลังอันเนี้ยที่คุณผู้ชมเห็นมันโป่งออกมาเนี่ยตรงนี้ครับเราก็ทำการหล่อขึ้นมาใหม่อีกเช่นเดียวกันทำให้ตัวรถเนี่ยมันกว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็มาพร้อมกับซุ้มล้อแบบเรียบเหมือนเดิมอันเนี้ยถ้ามองตามสายตาแมนนะครับมีความรู้สึกว่าตัวซุ้มล้อด้านหลังเนี่ยมันจะใหญ่กว่าซุ้มล้อจากด้านหน้าอาจจะด้วย body ที่มันกว้างออกมานะครับก็คือชุดเนี้ยที่เราทำออกมาเนี่ยก็คือให้มันหน้าตาเหมือนกับตัวต้นฉบับที่มันเป็น Raptor R มากที่สุดนะครับฝาท้ายคุณผู้ชมตัวครอบฝาท้ายอันนี้ก็เป็นโลโก้ FORD เป็นสีดำด้านตัดกับสีดำเงาแบบนี้นะครับเหมือนเดิมครับกล้องมองหลังยังสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับติดตั้งตัวอักษรตัวนูน Raptor ไปให้ด้วยนะครับสีเทาอันนี้เบิกศูนย์ราคาไม่เบาเลยคุณผู้ชมไอ้แค่นี้แล้วก็เป็นตัวนูน F150 ที่มุมซ้ายแบบนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูสักนิดนึงอันนี้ต้องโชว์จริงๆไฟท้ายครับ อีกแล้วคุณผู้ชม ตัวไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายนำเข้าอีกแล้วคุณผู้ชมนี่ครับมันก็จะเป็นไฟ LED ทั้งโคมแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมคุณผู้ชมถึงเราจะเปลี่ยนไฟท้ายนะครับไอตัวช่วยถอยอัจฉริยะมันก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะครับมันช่วยเบรกเหมือนเดิมนะสวยงามมากๆคุณผู้ชมสำหรับไฟท้ายที่เราทำการเปลี่ยนไปนะครับตัวกันชนครับคุณผู้ชมกันชนเนี่ยทำการเปลี่ยนใหม่เป็นกันชนของ Hamer อีกเช่นเดียวกันรุ่น Nova Series เนาะสำหรับตัวนี้เขาก็จะทำมารองรับรถที่มีเซ็นเซอร์ถอยด้วยนะครับตัวนี้เซ็นเซอร์ทำงานเหมือนเดิม 6 จุดนะครับสำหรับ Wildtrak ขับเคลื่อน 4 ล้อนะมีไฟถอยที่เป็นไฟ LED เพิ่มมาให้นะครับเวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยเนี่ยไฟตัวนี้มันสว่างมากๆเลยคุณผู้ชมยิ่งตัว Wildtrak นะครับมันมีกล้องมองหลังเนาะเวลาเราถอยแล้วมันมีไฟตัวนี้ช่วยเนี่ยมันก็ทำให้เราทำการถอยรถในที่มืดๆได้ง่ายกว่าเดิม มาพร้อมห่วงโอเมก้าลากจูงสีแดงแบบนี้นะครับ ดุดันสวยงามมากๆคุณผู้ชมดุไม่เกรงใจชาวบ้านจริงๆคันนี้ก็ตรงนี้มีช่อง service สามารถต่อหัวบอลลากเรือได้นะครับต่อ power plug สำหรับเชื่อมต่อเบรกไฟฟ้าหรือว่าตัวไฟเลี้ยวไฟเบรกได้นะครับสวยงามดุดันมากๆคุณผู้ชมผมให้ดูกระบะท้ายกันสักนิดหนึ่งครับสำหรับ Wildtrak นะครับมันก็มีตัว Easy Lift ผ่อนแรงฝาท้ายมาให้ด้วยแล้วก็พื้นกระบะของเขาครับจะไม่เหมือนพวกรุ่น XLT นะตัวพื้นกระบะของเขามันก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถปูที่นอนนอนนั่งโดยสารได้สะดวกสบายกว่าตัวกระบะพวก XLT เนาะมีจุดเชื่อมต่อไฟให้นะครับสำหรับกระบะของ Wildtrak ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเสียบปลั๊กไฟบ้านนะครับอันนี้ก็จะสามารถเสียบ power plug ได้เนาะอีกหนึ่งจุดที่ไม่สามารถลืมไปได้ครับคุณผู้ชม roll bar คันนี้เป็น Wildtrak เนาะแต่ทำการเปลี่ยน roll bar เดิมเป็น roll bar เหล็กของ Hamer รุ่น Warrior คุณผู้ชม Warrior ตัวนี้มันก็เป็น Warrior ตัวใหม่นะครับที่มันสามารถต่อไฟสปอตไลท์ได้เห็นไหมครับมันจะเป็นปุ่มๆข้างบน4จุดนะครับเราสามารถใส่ไฟสปอตไลท์ได้เลยนะครับมีไฟเบรกดวงที่3เพิ่มให้แล้วก็มีไฟส่องกระบะเพิ่มมาให้อีก2ฝั่งด้วยกันนะครับ roll bar รุ่นนี้ก็เป็นที่นิยมมากๆนะครับด้วยความที่ว่ามันสวยแล้วก็ตัวฟังก์ชันที่ได้เพิ่มทั้งไฟเบรกดวงที่3ทั้งไฟส่องกระบะเนี่ยมันคุ้มค่ามากๆเลยนะครับคุณผู้ชมดูรอบๆคันกันอีกสักครั้งหนึ่งครับโอ้โหมันใหญ่มากๆเลยคุณผู้ชมผมสูง175ผมยังตัวแค่นี้ครับนี่ผมดูตัวเล็กไปเลยนะครับแล้วทั้งหมดก็จะเป็นข้อมูลแล้วก็รายละเอียดของเจ้าคันนี้ครับคุณผู้ชมหากว่าคุณผู้ชมกำลังสนใจได้รับชมคลิปของแมนแล้วข้อมูลที่แมนให้เป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของท่านก็โทรสอบถามกันเข้ามาได้ครับ 061-434-5995 หากต้องการให้แมนเป็นที่ปรึกษาการขายในการออกรถของคุณนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยสำหรับใครครับที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะครับทุกๆหนึ่งการติดตามคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ฝากเอาไว้ด้วยครับช่องเซลแมนพูดจาภาษาเซลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เอาไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้แมนได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับลาไปแล้วสวัสดีครับ